สวัสดีค่ะนักเรียนได้เครื่องมือวัด IQ แล้วหรือยังคะ ได้แล้ว เปิดตามครูนะคะเปิดตามครู ในวันนี้นั้นหลังจากที่เราใช้เวลา 25 นาที ผลของ IQ ก็จะออกนะคะ ดูคำอธิบายนิดนึงครึ่งหนึ่งของตัวโดมิโนนั้นสังเกตให้ดีดูให้ดีดูอย่างระมัดระวังว่ามันน่าจะเป็นอะไรในตัวเลขครึ่งบน และตัวเลขครึ่งล่างนะคะ อีกครั้งหนึ่งอีดอกตอบเลยคะ1 1ใครไม่เข้าใจ1 1ทุกคนเพราะฉะนั้นลงมือทำค่ะ
กิจกรรมลูกเสือสร้างคนได้อย่างไรกัน ลูกเสือสอนให้คนรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ วันนี้ฉันเห็นครูและน้องๆแต่งกายเครื่องแบบลูกเสือ ทำให้ฉันนึกถึงตัวเองว่าฉันก็เป็นนักศึกษาวิชาทหาร ฉันก็รักชาติเช่นเดียวกัน
ระเบียบพัก แถว ตรง ซ้ายหัน กำลังหัน กำลังหัน
ทหารเดินมาขอสุราดื่มนิด กุ้งแห้งเยอรมันอีก2-3 วันเราจะไปอังกฤษ หนูจ๋าจะเดินตูดบิดจะไปอังกฤษหรือไม่ขนตางอนซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
มือลง เดี๋ยวจะ เปิดจังหวะไปเลย เหมือนเรา ครับ วันนี้ จะให้กลับบ้านก่อน ผมกำแล้ว ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ คนครับ ครับ เลิกแถว เฮ้ย
เหนื่อยเว้ย
ไม่กี่วันอ่ะกูจะเป็นนิสิตนักศึกษาแล้ว แล้วมึงอ่ะเรียนต่อที่ไหน
คงไม่มั้ง
แต่อนาคตตัวเองเหรอ
เปล่าหรอก
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นนะ
เออว่ะ แต่มันไกลเกินอ่ะ
แล้วมันจะไกลแค่ไหนวะ แค่นี้ก็ท้อแล้ว
ขนาดเอื้อมยังเอื้อมไม่ถึงเลยจะให้วิ่งไปหาไง การแค่อยู่บนดินก็พอแล้ว
แค่เหรอ แค่บนดินเหรอ
เออว่ะ
ไม่พอว่ะ ค่ะต้องบินสูงกว่าใคร ต้องบินให้สูง บินให้สูงแล้วใครไม่มีความเริ่มค่าถึง แค่บินสูงอะ แค่หออะมันไม่สูงหรอก ถ้าให้สูงจริงอะต้องเสียดฟ้า
โอ้โห
เหมือนนกที่บินไง มันคิดว่ามันบินอยู่บนฟ้าแต่จริงๆแล้วมันบินไม่ถึงฟ้าหรอก แค่นั้นอะ อย่าว่าแต่ถึงฟ้าเลยก็ครึ่งฟ้า
มันไม่สูงเกินไปเหรอวะ
ยังคิดค้นที่จะไปอวกาศได้เลยแค่ท้องฟ้า กูคิดว่ากูไปถึง
ถึงยัง นู่นถึงยัง
การที่เราเสียใครไปสักคนอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย รู้หรอกว่าเป็นเวลาไม่นานเราก็ลืมเขา แต่ถ้าเป็นเขาเป็นคนสำคัญสำหรับชีวิตของเราอ่ะคงลืมไม่ได้ว่ะ มันจังอยู่ในนี้
เดี๋ยวนั่นไง
จิตใจของกู
นั่นไงล่ะ เส้นบาง
แม่กูไม่เคยหวังกูให้ได้รับปริญญา แม่บอกกูว่าแค่ให้กูอยู่จนท่านตายแค่นั้นแกก็มีความสุขมากแล้ว ไม่เหมือนพ่อกูหรอกพ่อกูทิ้งแม่กับกูไป แค่ไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ได้ยังไง
ก็แกรักชาติไงล่ะ
แค่รักชาติแต่แค่ไม่รักครอบครัวเหรอ
นั่นไงล่ะพ่อแกกับพ่อฉันอยู่บนนั้น
มันอาจจะไม่ใช่เสมอไปนะ
พ่อฉันน่ะเหยียบระเบิดตายที่ตะลุโบะ พ่อบอกเสมอว่าอยากให้ฉันเรียนรดฉันก็เรียน เขาเลิกเรียกไปแล้วรอดอเรียกนสต นสตเหรอวะ อย่างนี้แหละสนใจเปล่าวะมีรับสมัครทหารพรานว่ะ
ไม่อะข้าอยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
เออดีงั้นไปอยู่ปัตตานีกับฉันป่ะล่ะ
อย่าว่าแต่ปัตตานีเลยเด็กๆว่ะ
เออ
ต่อให้เป็นครูในนรกอะเข้าไปเลือกรักชาติอะมันเต็มเปี่ยมในหัวใจ
เอองั้นฉันเป็นคนคุ้มกันแกก็แล้วกัน
ไม่ต้องหรอก แค่ไปคุ้มกันกันอื่นหรอก
พอชุดรอดอเสร็จก็ชุดอสทหารพรานเออเยี่ยมว่ะแก ป่าป่ะเห็นด้วยป่ะ
ข้าไม่อะ ข้าอยากใส่ชุดครู
อะไรวะ
แกรู้เปล่า
อะไร ถ้ากูตายน่ะ แม่กู น้องกูสบายหมด สบายตลอดชาติด้วย
อ๋อเหรอ
เออ
กูคิดว่าตอนนี้มึงต้องตาย
เอ้ย ทำอะไรของมึงวะ
ไอ้แกน
เอ้ย
มึงรู้ไหมว่าครูปอนอ่ะ ใช้กูว่าให้เป็น ยังไงวิทยากรสอนน้องเขาอ่ะ กูไม่รู้เลยว่ากูจะพูด แล้วกูจะใช้หัวข้อว่าอะไรดีวะ ให้เกี่ยวกับรักชาติ รู้หรอกว่าสอนน้องก็รักชาติ แต่ข้าไม่รู้สอนเรื่องอะไรดี ไม่รู้จะเอาหัวข้ออะไรไปอธิบาย
เอาชีวิตจริงข้าดิ
แล้วถ้าเป็นเรื่องของมึงอะเหรอ ต้องเอาเรื่องนี้ ลูกเสือ นศท. อส. ทหารพราน
โดนใจเยี่ยมเลย
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหนาม ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำไม่มีความหมาย
แม้จะคิดหาคำพูดใดๆให้เพียงพอ ก็ไม่พบเจอคำใดเท่าคำนี้ ที่จะพูดแทนความรู้สึกที่มี ที่จะใช้แทนความรู้สึกดีๆ มีเพียงคำคำนี้ รักคือทุกความรู้สึกที่มีเธอคนเดียว จากนี้ไปจะมีแต่คำรัก สุดหัวใจไม่อาจนิยามความจริงใดๆ ได้เพียงคำว่ารักเธอ
I wrote you 365 letters. I wrote you every day for a year.
You wrote me?
Yes. It wasn't over. It still isn't over.